หลังจากที่เราได้คุยกันเรื่องของชนชาติพันธุ์ขอมในคลิปที่ผ่านๆมาแล้วนะคะ ว่าขอมคือใคร ก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่เราพูดถึงตำนานพระทองกับนางนาค ซึ่งบางคนก็เคยศึกษามาแล้ว พอมาฟังที่เราพูดก็เข้าใจภาพรวม แต่สำหรับบางคนก็ไม่เคยทราบ และไม่เคยรับฟังตำนานพระทองกับนางนาคมาก่อน วันนี้แอดเลยจะถือโอกาสเล่าเรื่องตำนานนี้ให้ฟังกันค่ะ และถ้าถามแอดว่ามันสำคัญมากแค่ไหนกัน ที่จะต้องรู้ คือตำนานนี้เนี่ยนะคะ มันจะเป็นจุดกำเนิดของเขมร ตามที่ประเทศกัมพูชาเขาเข้าใจกัน แต่สำหรับมุมมองของคนไทย มันคือจุดที่ทำให้เห็นว่าจริงๆแล้วเขมรอาจจะไม่ใช่เจ้าของวัฒนธรรมทั้งหมดตามที่ได้กล่าวอ้าง หรือเคลมไปว่าเป็นของประเทศตัวเองก็เป็นได้ โอเคค่ะ เราจะมาเริ่มเรื่องตำนานพระทองกับนางนาคกันค่ะ โดยตำนานนี้ถูกเชื่อมโยงกับโลกของพุทธศาสนา โดยมีเรื่องเล่าเกริ่นนำอยู่ว่า ย้อนไปสมัยพุทธกาล เมื่อครั้งพระพุทธเจ้าเสด็จมายังดินแดนแถบนี้ อดีตชาติของพระทองในตอนนั้นที่อยู่ร่วมสมัยกับพระพุทธเจ้า เกิดเป็นตะกวดอยู่ในโพรงต้นหมัน ซึ่งขึ้นอยู่ที่กลางเกาะโคทลอก ครั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เสด็จมาประทับณใต้ต้นหมันนั้น เพื่อฉันภัตตาหาร ตะกวดเห็นจึงออกมาก้มหัวคำนับสามครั้ง พระพุทธองค์จึงปั้นก้อนข้าวโยนไปให้ เมื่อตะกวดกินข้าวอิ่มก็แลบลิ้นเลีย ทำให้ปลายลิ้นแยกเป็นสองแฉก พระพุทธองค์จึงทรงทำนาย โดยบอกแก่พระอานนท์ว่า ต่อไปในภายหน้าเกาะโคทลอกนี้จะเกิดเป็นนครใหญ่พรั่งพร้อมด้วยอำนาจ ส่วนตะกวดที่ออกมาก้มคำนับตถาคตนี้ จะได้ไปเกิดเป็นมนุษย์ และจะได้เสวยราชในนครเป็นพระราชาพระองค์แรกของแผ่นดินนี้ แต่ผู้คนในนครไม่ค่อยมีความซื่อสัตย์ เพราะผู้เป็นใหญ่ในแผ่นดิน เป็นสัตว์มีลิ้นสองแฉก เมื่อตะกวดตายไปก็ได้เกิดเป็นมนุษย์นามว่าพระทอง เป็นโอรสกษัตริย์เมืองหนึ่ง ต่อมาไม่มีความซื่อสัตย์คิดกบฏจึงถูกลงโทษให้เนรเทศออกจากเมือง แต่บ้างก็ว่าถูกโอรสองค์อื่นใส่ความค่ะ จึงถูกเนรเทศ พระทองจึงออกเดินทางไปยังดินแดนของจาม มาขออาศัยแผ่นดินพระราชาจามอยู่ เมื่ออยู่นานวันไป พระทองก็เริ่มมีอำนาจ และเริ่มขัดแย้งกับพระราชาจาม ในเรื่องแย่งดินแดน ทั้งคู่โต้เถียงกันไม่หยุดจนเลิกนับถือกัน พระทองด้วยเหตุที่จะได้เป็นใหญ่แห่งเกาะนั้น เพราะได้นมัสการพระพุทธองค์มานับแต่อดีตชาติ จึงเป็นผู้มีสติปัญญาเฉลียวฉลาด เมื่อเวลาดึกสงัดได้ทรงพาอำมาตย์ซึ่งเป็นที่ไว้พระทัยนำเอาทองก้อนหนึ่งที่ปลอมจารึกพงศาวดารไปฝังดินไว้ที่โคนต้นหมัน ในจารึกมีใจความประมาณว่า ในอดีตตระกูลวงของพระทองได้เคยมาจับจองที่แห่งนี้มาก่อน ก็ทำนองว่าพระทองแอบไปปลอมจารึกเพื่ออ้างสิทธิ์ค่ะ ซึ่งเนื้อความที่มีในตำนานมันขาดขาดหายหาย แต่แอดก็จะอ่านให้ฟังละกันนะคะ เพื่อข้อมูลที่ครบถ้วนค่ะ ในจารึกระบุว่า ได้มาหักร้างถางป่าบนดินแดนที่เป็นเกาะนี้ตั้งแต่เพิ่งมีขึ้นและได้มีหลักฐานยืนยันฝังทองก้อนเท่าผลมะฟิดไว้ที่โคนต้นหมันลึกสามศอกไว้เป็นหลักฐานพื้นแผ่นดินนี้ต้องให้พระทองผู้เป็นหลานข้อความนี้แสดงให้เห็นถึงความเจ้าเล่ห์ของพระทองและยังแสดงให้เห็นว่าพระราชาจามเป็นเครือญาติกับพระทองค่ะจากนั้นตำนานก็เล่าว่าพระทองจึงอ้างสิทธิธรรมนี้สั่งให้ทหารไปไล่พระราชาจามออกไปจากดินแดนนั้นโดยอ้างถึงจารึกที่ตนปลอมขึ้นถึงแม้พระราชาจามจะไม่เชื่อคิดจะยกกองทัพมาโจมตีโต้กลับแต่ฝ่ายพระทองได้คาดการไว้แล้วจึงชิงโจมตีก่อนและจับพระราชาจามกับไพร่พลขุนทหารได้พระราชาจามทรงอ้อนวอนขอชีวิตโดยยินยอมที่จะถวายแผ่นดินและไพร่พลให้พระราชาจามด้วยความคับแค้นใจถึงกับกระอักโลหิตสิ้นพระชนจากนั้นค่ะพระทองเกิดกลัดกลุ้มพระทัยจึงทรงหนีปัญหาโดยการชักชวนไพร่พลบริวารออกเที่ยวตามเนินทรายที่เพิ่งงอกขึ้นใหม่ก็น่าจะเป็นแนวชายฝั่งทะเลค่ะและนอกจากนั้นตอนที่เสด็จออกไปเป็นเวลาที่น้ำลดจึงทรงท่องเที่ยวไปได้ไกลกว่าปกติแต่เมื่อน้ำขึ้นพระองค์จึงทรงหาที่แผ่นดินสูงแล้วพักบรรทมเพื่อรอเวลาน้ำลดจะได้กลับพระนครครั้นเมื่ออาทิตย์ลับขอบฟ้าพระจันทร์ก็ขึ้นเต็มดวงทอแสงกระจ่างนภาฝ่ายนางทาวดีซึ่งเป็นธิดาพญานาคราชนครบาดาลซึ่งเป็นที่รู้จักกันในนามนางนาคเกิดความร้อนรุ่มอยู่ในปราสาทไม่ได้เข้าไปกราบขออนุญาตพระบิดาจะพาไพร่บริวารหญิงแทรกแผ่นดินขึ้นเที่ยวเล่นยังโลกมนุษย์จากนั้นเมื่อได้รับอนุญาตแล้วนางทาวดีหรือนางนาคและบริวารก็พากันกลิ้งเกลือกเล่นน้ำตามประสานาคไปเรื่อยๆจนถึงเกาะใหญ่ริมทะเลและเป็นเพราะกุศลกรรมแต่ปางก่อนที่นางนาคเป็นคู่ครองพระทองจึงบันดาลให้ไพร่พลของพระทองหลับไปจนหมดเหลือเพียงพระทองแต่ผู้เดียวพระทองได้ยินเสียงมนุษย์พูดกระซิบกระซาบจึงลุกขึ้นมองทรงเห็นเหล่าสตรีเรียงรายอยู่เป็นที่น่าอัศจรรย์จึงทรงเสด็จเข้าไปใกล้และตรัสถามให้รู้เรื่องราวว่าเป็นใครและมาจากที่ใด นางทาวดีจึงกล่าวว่าตนเป็นพระธิดาพญานาคฝ่ายพระทองที่ทรงมีพระทัยเสน่หานางทาวดีตั้งแต่แรกเห็นนั้นจึงเกี้ยวพาและขอให้เป็นอัครมเหสีใหญ่นางทาวดีจึงกล่าวว่าตนต้องลงไปกราบทูลขอพระราชบิดาเสียก่อนและนางนาคได้ถวายหมากคำหนึ่งไว้แทนใจแก่พระทองว่าจะไม่ผิดสัญญาจากนั้นนางนาคจึงกลับไปยังเมืองนาคเมื่อพระราชบิดาทรงทราบเรื่องราวทั้งหมดก็ยินยอมตามที่พระธิดาปรารถนาเออแอดขอแทรกนิดนึงนะคะตำนานทางฝั่งนู้นเขาดูเหมือนว่านาคกับมนุษย์อยู่ด้วยกันได้แต่ทางฝั่งไทยเราก็มีตำนานรักๆเกี่ยวกับนาคทีไร แอดก็เห็นมีแต่ฉากจากลาผิดหวัง ในตอนจบบทสรุปซะเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งแตกต่างจากเรื่องนี้ พระทองนางนาคค่ะ เพราะนอกจากพญานาคเป็นผู้ใหญ่ในบาดาลจะไม่ห้ามแล้ว ก็ยังสร้างเมืองให้อยู่อีก พระทองได้ทั้งเมียได้ทั้งเมือง แอดก็นอกเรื่องไปพอสมควรละ กลับมาเล่ากันต่อค่ะเมื่อนางนาคไปทูลขอบิดา ก็ยินยอมค่ะ และทรงให้จัดไพร่พลบริวาร พร้อมเครื่องบรรณาการ แห่แหนพระธิดากลับมายังโลกมนุษย์ และทรงสั่งให้ไพร่พลนาค ซึ่งมีฤทธิ์อำนาจ สูบน้ำให้แห้ง เกิดเป็นแผ่นดินกว้างใหญ่ขึ้น และเนรมิตให้เป็นปราสาทราชวังพร้อมสรรพ ฝ่ายพระทองก็เข้าไปถวายบังคมพระราชบิดามารดาของนางทาวดี พญานาคราชทรงสั่งให้พระทองเตรียมตัว จะจัดให้มีพระราชพิธีอภิเษก จะให้เสวยราชสมบัติ และเมื่อเสร็จพระราชพิธีณที่นี้แล้ว จะต้องไปจัดที่เมืองของพญานาคอีก เพื่อให้เหล่านาคได้รู้จัก อีกทั้งจะถวายพระนคร และพระนามของทั้งสองให้ใหม่อีกด้วย พระทองได้ฟังดังนั้นก็กังวลพระทัยมาก เพราะเห็นว่าพระองค์เป็นมนุษย์จะแทรกแผ่นดินไปเมืองนาคได้อย่างไร นางทาวดีเมื่อทราบเรื่องจึงกราบทูลว่า เพียงพระทองจับชายสบายของนางให้แน่น อย่าปล่อยให้หลุดมือก็จะเสด็จไปได้ ส่วนไพร่พลที่ต้องเข้ากระบวนแห่ทั้งหมดนั้น ต้องให้ก่อชายพระภูษาของพระทองให้แน่น ก็จะไปถึงเมืองนาคได้เช่นกัน และก็เป็นเช่นนั้นจริงๆ หลังจากที่พระทองพร้อมกระบวนไพร่พลบริวาร เดินทางลงถึงเมืองบาดาลโดยสวัสดิภาพค่ะ ด้วยเหตุนี้จึงเกิดประเพณีปฏิบัติสืบมา คือเมื่อตอนส่งตัวบ่าวสาวเข้าเรือนหอ เจ้าบ่าวต้องกอดชายสบายเจ้าสาวให้แน่น ตามอย่างที่พระทองกอดสบายนางทาวดี เพื่อลงไปเข้าพิธีอภิเษกยังเมืองนาคนั่นเองค่ะ พระราชานาคก็ได้จัดพระราชพิธีอภิเษกให้ ได้ถวายพระนามให้ใหม่ทั้งสองพระองค์ คือพระทองเป็นพระบาทอาทิจจวงษา และนางทาวดีเป็นพระนางทาวธิดา เกาะโคทลอกเป็นกรุงกัมพูชาธิบดี โดยราชานาคทรงจัดเสนานาคที่มีอิทธิฤทธิ์สองตัวมาคอยเฝ้าคุ้มครองปกป้องกรุง นอกจากนี้ยังเนรมิตป้อมปราการอันโอฬารพร้อมเสร็จ ในอีกบันทึกหนึ่งระบุว่า ท้าวพญานาคจึงจัดพิธีอาวาหมังคลาภิเษกพระราชบุตรีเป็นพระมเหสีแห่งพระทอง ให้ครองนครโคกหมัน ทรงพระนามพระทองว่า พระบาทสมเด็จพระเทววงศ์อัศจรรย์เป็นพระเจ้าแผ่นดิน ผลัดนามพระนครใหม่ตามเหตุ ซึ่งได้เกิดโดยฤทธิ์พระยานาคนฤมิตเรียกว่ากรุงกัมพูชาธิบดี พระเจ้าแผ่นดินองค์นี้เป็นปฐมกษัตริย์ ทรงยกนางนาคเทพีเป็นเอกอัครมเหสี มีนามว่าทาวดีบรมบพิตรซึ่งกัมพูชาเขาเชื่อแบบนั้นค่ะ นอกจากนี้การแต่งงานของพระทองกับนางนาค เมื่อส่งตัวเข้าหอในพิธีแต่งงาน นางนาคเดินนำหน้า ส่วนพระทองจับชายสบายนางนาคเดินตามหลัง เรื่องนี้สะท้อนให้เห็นถึงสังคมดึกดำบรรพ์ที่หญิงมีอำนาจเหนือชาย และตำนานเรื่องนี้ก็ยังเกี่ยวพันไปถึงอยุธยาที่มีเพลงดนตรีชื่อนางนาคกับพระทอง คำร้องเป็นเรื่องนาคาสังวาสใช้ร้องบรรเลงงานแต่งงาน อย่างไรก็ดีค่ะ นักประวัติศาสตร์และนักวิชาการก็ได้ตีความตำนานเรื่องนี้ที่สอดแทรกความเป็นมาทางประวัติศาสตร์ในอดีตว่านางนาคในตำนานเป็นธิดาพญานาค แต่ถ้าพูดกันในพื้นฐานความเป็นจริง นางนาคคือสัญลักษณ์ของหญิงพื้นเมือง สุวรรณภูมิในอุษาคเนย์ซึ่งพูดตระกูลภาษามอญ ส่วนพระทองนั้นเป็นเจ้าชาย เชื้อสายจาม พูดตระกูลภาษาชวามลายู ส่วนอีกตำนานคือ พระทองต่อไปก็จะเป็นพระเจ้าเกาทินยะ วรมันเทวะ และนางนาคก็จะเป็นพระราชินีโสมา เป็นบุคคลที่เป็นสัญลักษณ์ในวัฒนธรรมกัมพูชา ตามคติความเชื่อของชาวเขมร ซึ่งการอภิเษกสมรสของพระทองและนางนาคนั้น ก็ถือเป็นจุดกำเนิดของประเทศกัมพูชาค่ะ ทำให้เกิดอาณาจักรเขมรโบราณ ก่อนยุคเมืองพระนคร หรืออาณาจักรฟูนันขึ้นตามบันทึกของเอกสารนักสำรวจชาวจีนทั้งสอง ได้แก่คังไตและจูหญิง ในศตวรรษที่หนึ่ง รัฐฟูนันก่อตั้งขึ้น โดยพราหมณ์ชาวอินเดีย นามว่ากามพู สาวยัมภูวะ หรือเกาทินยะ เกาทินยะ ซึ่งได้เดินทางมายังชายฝั่งของดินแดนเขมรสุวรรณภูมิ เกาทินยะได้รับคำสั่งในความฝัน ให้เอาธนูวิเศษจากวิหาร เพื่อเอาชนะเจ้าหญิงนาค นามว่าโสมาซึ่งตามเอกสารจีนคือหลิวเย่ ซึ่งเป็นธิดาของราชาพญานาค โกทินยะ ได้เสกเวทมนต์คาถายิงธนูวิเศษมาที่เรือของธิดาพญานาค ทำให้นางตกพระทัยกลัว แล้วยินยอมอภิเษกด้วย ส่วนพญานาคผู้เป็นบิดาได้ทรงดื่มน้ำทะเลจนเหือดแห้ง เพื่อสร้างอาณาจักรให้ราชบุตรเขยและธิดา เมื่อเจ้าหญิงโสมาได้อภิเษกสมรสกับเกาทินยะ ถือกำเนิดเชื้อสายปฐมวงศ์ของราชวงศ์วรมันค่ะเกาทินยะก็ได้ทรงขึ้นเป็นพระเจ้าเกาทินยะวรมันเทวะ พระมหากษัตริย์กัมพูชาพระองค์แรกแห่งอาณาจักรฟูนัน ซึ่งต่อมาพระองค์ก็ได้สร้างเมืองหลวง และเปลี่ยนชื่อเป็นกัมโพชะหรือกัมพูชา ส่วนอีกหลักฐานก็เล่าว่า พระเจ้าเกาทินยะวรมันเทวะ หรือกามพูสวายัมภูวะ หรือพระเจ้าเกาทินยะที่หนึ่ง หรือพระเจ้าโกณทัญญะ เป็นพราหมณ์ชาวอินเดียที่เดินทางมาจากแคว้นกลิงคะ ทรงเดินทางโดยเรือมาสู่ดินแดนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำโขง ในช่วงคริสตศตวรรษที่หนึ่ง ต่อมาได้อภิเษกกับพระนางโสมา ตามตำนานพระทองนางนาค โดยปรากฏหลักฐานในศิลาจารึกภาษาสันสกฤต กล่าวถึงพราหมณ์เกาทินยะ ผู้ได้รับหอกวิเศษจากพราหมณ์อัศวัตถามา บุตรโทรณาจารย์ ได้เดินทางมาถึงอาณาจักรของชาวเผ่านาค และได้ทำสงครามกัน สุดท้ายได้เจรจาด้วยสันติ โดยการอภิเษกสมรสพราหมณ์เกาทินยะ จึงได้รับการสถาปนาขึ้น เป็นพระเจ้าเกาทินยะวรมันเทวะ ทรงเป็นปฐมกษัตริย์ของราชวงศ์วรมัน แห่งอาณาจักรฟูนัน ซึ่งอย่างไรก็ดีค่ะ ประเด็นเรื่องชนชาติพันธุ์ของนางนาคและพระทองนั้น ก็ยังเป็นข้อถกเถียงมาถึงในยุคปัจจุบัน ทุกท่านล่ะคะ คิดยังไงกับตำนานพระทองนางนาค อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะคะ ขอบคุณค่ะ